ไม่ให้เห็น
1 2 3 4 5
เออมี1 ถึง 5ตัวเร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
มึง
เร็ว
หกกับสองหนูนึกอยู่
นึกนะ 1 หรือ 2 3
1 หรือ 2เร็วเร็ว
เลือกมาเดี๋ยวฟาดด้วยบับเบิ้ล
เอาหนึ่งก็ได้
1โอ้ยอ่ะ ใช้เราได้เอ็มได้อยู่เบม
ตัวสุดท้ายค่ะ
เฮ้ยมันเห็นแล้วไอ้บีมอะ
ไม่เห็น
โอ้ตัวสุดท้ายมีงู
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยตัวนี้
ไอ้ปู
ตัวที่สี่
สวย
สี่ก็
สี่ก็ลองสุดท้ายเมื่อกี้
แซ่บ
นี
โอ้
อีกตัว่สาม
อันนี้2กับ
ไอ้ปาดมานี่เดี๋ยวปาด
ไม่ใส่เอง
ปาดมาเร็ว
ไอ้แป้งมานี่เร็ว
ว่าอะไรแอบแฟบแน่เลยนะ
ตอนนี้เหลือหมายเลข2กับ3ให้ใครเลือกก่อน
ให้นี่
ปล่อยชุบ
เออไปชุบไปชุบไปชุบ
เร็ว2กับ 3 ไปฉุบกันแล้วก็เลือกมาหมายเลข
ไปชุบเร็ว ไปชุบ เร็วเร็ว
เปิดดิหนึ่งสองสาม
3
น่ะมันเองเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แป้งอย่าโกง
เอา3เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ
1 2 3เออเอา1หรือ2เอาเลขอะไร2หรือ3
สองสามเหรอ อ๋อเลขสอง โอ้ยเลขสามสวยอีกอะ
โอ้โห
ดอกธง
โอ้โห
ดอกธง
น่ารัก
มันถอด
เรียวอยู่
ไม่ใช่ไอ้